ร้านยีน Levi's เชียงรายสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ Levi's งาน 501 รหัส 13409 นะคะพี่เอวไซส์ 38 ยาว 41 ปลายขา 8.5 ค่ะ ผ้าหนานิ่มเป้าเต็มนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นรอยเปื้อนนิดนึงนะคะพี่ขอบคุณที่รับได้นะคะ แต่เนื้อผ้าเต็มค่ะ ตัวนี้สีเข้มๆเลยนะ สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ ผลิตที่ประเทศอียิปต์ค่ะ ป้ายแคร์อยู่ครบค่ะ รหัส 4985 นะคะ เป้าเต็มค่ะ เป้าเต็ม ผ้าเต็มนะคะ มีรอยเปื้อนหน่อยนึงนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะ นี่สวยนะคะ ปลายขาเดิมๆค่ะ ปลายขาเดิมๆนะคะ ร้านสวยๆนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 890 นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้ตัวนี้นะคะพี่สามารถที่จะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะพี่ ขอบคุณค่ะ